สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใบคาชะนีมีกล้ามนะคะ ไหนใครชอบ squat บ้าง สำหรับใครที่ squat โดยน้ำหนักตัวแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่มีพัฒนาการนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณได้ไปต่อ
Goblet Dumbbell Conventional Squat ท่านี้นะคะจะได้ในส่วนของต้นขาและก้นโดยรวม ท่าที่ 2 Goblet Dumbbell Sumo Squat ท่านี้นะคะให้ยืนขากว้างๆเลย แล้วก็ชี้ปลายเท้าออก 45 องศานะคะ จากนั้นย่อลงมาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะเน้นเรื่องของต้นขาด้านในนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สควอตแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโดนก้น ให้ฝึกท่าซูโม่สควอตเยอะๆเลยนะคะ ท่าที่ 3 Overhead Dumbbell Unilateral Squat ท่านี้นะคะให้หาดัมเบลที่น้ำหนักพอดีกับมือเรา หรือถ้าใครไม่รู้จะเริ่มตรงไหนให้เริ่มที่ 2.5 กิโลก่อนนะคะ ท่าที่ 4 Overhead Dumbbell Bilateral Squat ท่าประเภทนี้นะคะ จะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ไปพร้อมๆกับการสร้างขาและก้นที่แข็งแรงด้วยค่ะ Front Squat with Dumbbell ท่านี้นะคะจะได้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน หรือว่ากล้ามเนื้อไบเซ็ปนะคะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยจะเป็นการฝึกการทรงตัว แถมยังได้กล้ามเนื้อก้นนะคะ เยอะมากๆด้วย อย่าลืมโฟกัสที่ก้นเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลำตัวจะต้องตั้งให้ตรงนะคะ อย่าให้เอียงจนเกินไป Boyfriend Squat ท่านี้นะคะ ไปหยิบเพื่อนหยิบแฟนหยิบใครก็ได้ที่เดินผ่านไปผ่านมามาสควอตเลย คนที่ให้เราสควอตนะคะ ก็จะได้ฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ส่วนตัวเราเองก็จะได้ฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็ก้นไปด้วย
สำหรับวันนี้ใบคาต้องขอลาไป squat ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว กลับมาแล้ว และสำหรับสถานที่วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ Fit Junction Studio ค่ะ ที่นี่นะคะ สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพ ใครที่อยากฟิตมาเรียนที่นี่ได้เลย ติดต่อไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ